ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่แตงนะครับ เราจะเดินทางไปที่อำ อ่าผ่านอำเภอปายฉากๆแล้วก็เข้าตัว จังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับ อ่าเราก็อยู่บนรถ รถตู้นะครับของนำเที่ยวโดย ทีมงานของนางฟ้าทีมนะครับ ไปห้าคันครับ ตอนนี้ ทีมงานในรถเราครับสวยๆทั้งนั้นนะครับเอ๊ะนะครับบ๊ายบายครับโอเคครับเราก็ ไปเที่ยวถึงไหนถึงกันครับปุ๊บปั๊บทัวร์ครับ <laughs> ครับอันนี้ก็ เราออกจาก จากตัวเชียงใหม่นะครับเรามาแวะอาหารกินอาหารเช้าที่หมูทองโภชนาที่อำเภออำเภอแม่แตงนะครับ เราก็จะไป ไปเรื่อยเขาบอกว่าลุงคนขับบอกว่ามีทั้งหมด หนึ่งพัน กว่าโค้ง
แปดสิบสี่
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นสิบโค้งแล้วเนาะ อ่าเป็นสิบโค้งนะครับตอนนี้เพิ่งออกมาจากตัวอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะไปอำเภอปายครับตอนนี้มาดูรีวิวข้างทาง ผมก็จะ ถ่ายไปเฉพาะตรงไหนที่น่าสนใจครับคือมันประมาณร้อยกว่ากิโลครับนานมากนะครับก็ติดตามไปเลยนะครับ ครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปแม่ริมครับคืออันนี้เราจะไป ทางไปปายนะครับทางไปปายแต่ว่าเราผ่านผ่านอำเภอปายครับ โอ้นี่เขานี่สวยมากครับ โอ้เขาสูงมากครับสลับซับซ้อนครับ ครับตอนนี้เราก็ค่อยๆ ขับรถชะลอยขึ้นโรงเรียนเชียงใหม่มัธยมไปเรื่อยๆครับขึ้นไปเนินไปเรื่อยๆขึ้นไต่เขา เอ่อสังเกตทางนะครับก็ณตอนนี้ไม่ชันนะครับ ยังไม่ชันนะครับก็ ค่อยๆขึ้นเล็มทางค่อยๆขึ้น นิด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 แบบยังไม่รู้สึกนะครับ ครับ ทางโค้งก็เป็นแบบนี้แหละครับแบบนี้ครับก็โค้งก็ถามว่าหักศอกไหมหักศอกครับ นี่คือหักศอกก็คือไปปั๊บต้องหักศอกแต่ว่า ก็ค่อยๆนะครับการขับก็จะมีเส้นเหลืองกำกับไว้ว่าห้ามออกจากเลนนะครับก็การขับขี่ประมาณสามสิบเนาะ สามสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบได้ห้าสิบได้นะครับประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ก็ค่อยๆไปนะออกก็มีกำบังคับไว้ห้าสิบครับ ก็จะผ่านวัดวาอารามชุมชนแถวนี้ก็เป็นชุมชน ดั้งเดิมผสมกับที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นวัด อะไรก็ไม่ทราบนะครับตรงนี้ผมไม่เคยมาครับ ก็ ครับอันนี้มาเส้นนี้มาครั้งแรกครับ ครับก็เป็นชุมชนสองข้างทางเรียนศพเมืองศพเปิงวิทยาครับอำเภอแม่แตงนะครับ อ่า ให้รีวิวให้จุดสำคัญสำคัญนะครับแล้วเราเผื่ออยากจะมาเที่ยวกัน โอเคนะครับไปเรื่อยๆครับ ครับก็เป็น ขึ้นขึ้นลงลงครับก็เป็นราบเป็นป่าไม้ก็ยัง ยังชุ่มชื้นนะครับเป็นป่าไม้ร่มรื่นอยู่นะครับ บ้านคนก็สร้างแบบสมัยใหม่มากขึ้นนะครับโดยใช้วัสดุที่คงทนถาวร ครับวัดปางม่วง โอ้ยนี่ก็สวยครับ ทางที่ว่าคดก็คดจริงๆนะครับทางคด ก็คงอืม ไม่ไม่กี่เมตรก็หักศอกไม่กี่เมตรก็หักศอกครับ ร้อยเมตรสองร้อยเมตรเนี่ยประมาณร้อยกว่าเมตรก็หักศอกอย่างเงี้ยเขาเรียกทางที่ว่าพันโค้ง หนึ่งพันแปดร้อยนะประมาณพันแปดร้อยนะ ตรงนี้สวยครับ ตอนนี้ก็ทางกำลังขึ้นเขานะครับไปเรื่อยๆค่อยทยอยขึ้นครับ มีขึ้นมีลงขึ้นลงแต่ลักษณะก็จะขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ครับ เป็นป่ากล้วยเยอะนะครับ วิจัย แม่น้ำแตง สถานีวิจัย โอ้ขึ้นครับทางขึ้นครับ ครับ slope โอ้ สามสิบเมตรเลี้ยวสามสิบเมตรเลี้ยวครับ เนี่ยครับนี่เขาเรียกหักศอกของแท้ครับ ที่เขาพูดพูดมานะ ถ้ามาไม่เห็นต้องมาให้ดูให้เห็นกับตาครับ <laughs> ก็ครับก็เป็นบรรยากาศที่ได้ อีกบรรยากาศหนึ่งครับที่ได้มาดู เอ่อเทือกเขาเขาเรียกเทือกเขาอะไรเทือกเขาปันผีปันน้ำไหม เขาเรียกเขาเรียกเทือกเขาอะไรตอนนี้เทือกเขาอะไรนะผีปันน้ำไหม
ไม่ไม่ทราบค่ะครูสังคมครูสังคม
เทือกเขา เทือกเขาถนนธงชัยผีปันน้ำอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ไหม
เออแดนลาวแดนลาวเนี่ยเพราะอ่าแดนลาวจะกั้นระหว่างไทยกับ กับพม่าครับ ครับ
ไม่มีเลยพวกนี้ลูก
ให้กลืนน้ำลายนะครับกลืนน้ำลายครับตอนนี้ตอนนี้ก็อาการแบบเอ่อโอ้ ทางโค้งครับ ตรงนี้ก็เหมือนทางขึ้นเอ่อเขาใหญ่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาใหญ่ก็ไม่เยอะอันนี้ ก็จะมี พระพุทธรูปนะครับ
ช่วยช่วยแรง ต้องค่อยๆค่ะ
ตอนนี้ตำรวจป่าป่าป่าแปะป่าแปะ สถานีต้นน้ำแม่แตงป่าแปะ อ่าเมื่อกี้ขึ้นตอนไม่ลงอ่ะโอ้นี่สวยครับสวย ธรรมชาติทำให้เรา อ่ามาพบของสวยๆครับ นี่ทางลงครับ
เดี๋ยวนี้กำลังลุ้นค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะ
โอ้ทางลงโอ้ระวังครับ
อะไรนะ
อืม ผ่านแล้วประมาณผมว่าผ่านแล้วประมาณหกห้าหกสิบโค้งแล้วครับ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำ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 ดัง นะครับตอนนี้เข้าอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ ป่าครึ้มนะครับ โอ้ทางครับโอ้ครับ นี่ครับ นี่ครับไปเรื่อยๆครับ ครับอีกนับครับหนึ่งเนี่ยประมาณสิบเมตรก็เลี้ยวสิบเมตรก็โค้งสิบเมตรก็โค้ง สิบเมตรยี่สิบเมตรโค้งครับโอเคของเขาเล่ามาคงไม่ผิดปาก <laughs> ครับไปเรื่อยๆครับ เรามีหน้าที่นั่งครับให้กำลังใจคนขับครับ พวกเราสังเกตร้านค้านะครับร้านค้าก็จะมีอยู่ข้างทางประปรายห้องน้ำห้องท่า แต่บาง ก็ก็จะมีขายของชาวบ้านเนาะ
ไปไป
ก็จะมีที่พักข้างทาง
ไป
สังเกตจะมีบ้านคนก็ประปรายเรื่อยๆนะครับไม่ไม่ขาดสายเลยนะกาแฟส่งกาแฟสดก็มีแต่ว่า เอ่อต้องระวังจุดจุด
เอเอ
จุดจอดรถนะครับว่ามันที่แคบๆนะครับ
ไม่กวาดไว้
เพราะไหลทางมอเตอร์ไซค์วิ่งยังแทบจะไม่มีเลยครับถ้าวิ่งซ้อนเลนกับรถใหญ่มันก็ระมัดระวังในการขับขี่มาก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 ถึงมากที่สุดนะครับ นะครับ เอ่อบางทีเอ่อก็จะมีโค้งมันก็โค้งทุกจุดเลยเนาะสำคัญคือ เอ่อความเร็วในการขึ้นลงต้องความชำนาญพอสมควรนะทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถ รถตู้นะครับรถเก๋งโอ้มีโอ้มี adventure ด้วยครับมีขับขี่อะไรนะ
จักรยาน
จักรยานโอ้ แข็งแรงแข็งแกร่งมากเนี่ยแต่อันตรายนะครับเนี่ยเราต้องต้องระวังนะ
อันตรายเนาะทุกคนเนี่ย เสียงเสียง
ครับให้เราโอ้ฝรั่งด้วยฝรั่งด้วย Hello guy อ่า
คุณนาคุณนา
ฮะ
คุณนารอใช่ไหมคะ
<laughs> อ่าครับใช่แล้วครับ
ใส่คนหลังก็พอ
เอา
ไม่ใช่ก็ยิ่งจะดี เออ รักแก้วเลยทีนี้
สามไหม อันนี้ก็หมายเลขสามเหมือนกันนะครับเราอยู่ที่แม่ฮ่องสอน
เย็นจ้าเข้าไปหมายเลขสามอยู่ไหนคะ
ครับอันนี้ก็หมายอันนี้ก็อาจจะเป็นหมายหมายเลขเจ็ดเลขหกเลขแปดนะครับโค้งมาเลยครับ อันนี้ไม่อยู่น่านแล้วครับเราอยู่แม่ฮ่องสอนนะครับทางระหว่างแม่แตงขึ้นแม่ฮ่องสอนนะครับ อาจจะผ่านปลาย ก็จากนี้ไปปลายก็ประมาณเหลือเมื่อกี้แปดสิบโลตอนนี้คงจะเหลือประมาณเจ็ดสิบโลนะครับ ครับไปเรื่อยครับไปเรื่อยๆครับ ถึงตอนไหนก็ตอนนั้นแล้วครับ อันนี้ก็ ระหว่างทางนะครับ อันนี้มีสัญญาณโทรศัพท์ครับ นี่ก็ผ่านวัดอย่างไรวัดอูป่าแปอูป่าแปอูป่าแปครับ โอ้มีต้นส้มเลยครับส้มใส่น้ำผึ้ง เอ่อมีร้านกาแฟชื่อว่าสามสิบสอง Coffee Hill ครับอ่าข้างทาง มีพระมาธุดงค์เลยครับ บ้านผาลิ้น ครับ บ้านผาลิ้นนะครับ มีวัด ภาษาน่าจะภาษาพม่านะอ่านไม่ออก
ไทยใหญ่
อำเภอปายแล้วครับตอนนี้เข้าสู่อำเภอปายแล้วนะครับ เขตอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเมื่อกี้อำเภอแม่ริม เอ้ยอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ไม่ไม่สังเกตเลยหลังคาโบสถ์จะเป็น วัฒนธรรมทางพม่าละ
ร้านชา
หลังคาลานชาเออช่างลาวนะ
ร้านนาร้านนาร้านนา
ฮะ ครับ อ่าสังเกตโบสถ์ที่วัดนะครับ จะมียอด ทรงทรง วัฒนธรรมที่เปลี่ยนจากทางภาคกลางภาคอีสานแตกต่างกันเลย ตอนนี้ก็เป็นเหมือนขึ้นสุดปั๊บ ขึ้นแม่แตงมาปลายก็สูง แล้วตอนนี้ก็ยังเหมือนกับทางจะลงเขาแล้วนะครับ มาทางปลาย ลงก็ไม่ใช่ลงเขาลงแบบลงริมริมลงชายเขา แต่ไม่ได้ลงเลยนะครับ เพราะว่าแม่ฮ่องสอนทั้งลูกมีภูเขาสลับซับซ้อน มีภูเขาผีปันน้ำเทือกเขาถนนธงชัยเทือกเขาแดนลาว ถ้าเกิดติดทาง แม่ฮ่องสอนฝั่งนู้นก็เป็นแดนลาวนะครับ ทางเชียงใหม่เนี่ยเป็นถนนธงชัยอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าจะไม่ ในทางโค้ง ครับ อันนี้ลงนะครับนะ ทางโค้งครับ เป็นเลขอะไรก็เลข ที่ที่ที่ว่าขึ้น ที่ว่าขึ้นไปภูทับเบิก ตอนนี้ก็ดูรีวิว ใครนั่งหลับก็อยู่ในเฟรมนี่นะครับ ตอนนี้ก็ภูที่ที่ว่าภูทับเบิกแบบ จิบจิบเลยครับ <laughs> มาที่นี่คนละเรื่องเลยนะครับ
ภูทับเบิกมันจะมันจะชันไงค่ะคุณ
เออ
อันนี้มันโค้งธรรมดา
ครับ
แม่หักสองสูงอ่ะ
แถวนี้มีส้มเอ่อสายน้ำผึ้งขายครับปลูก เมื่อกี้ก็เห็นปลูกแล้วก็เอามาขายจำหน่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดนะครับ ข้างทาง
ได้ได้ได้ค่ะ
อันนี้ก็ผ่านจุดท่องเที่ยวหลายจุดนะครับ อันนี้ก็อะไรล่ะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่เรา แม่เสาะแม่แสะนะครับ น้ำตกสองข้างทางก็มีครับ อันนี้ที่ไหน วัดป่าโป่งเดือดน้ำพุโป่งเดือดน้ำพุร้อนโป่งเดือดนะครับ ก็มาเที่ยวได้นะครับ
ดอยอะไรนะดอยปอกเปียกเนี่ย
อันนี้ก็บ้านแม่เรานะครับ มีโรงเรียน ครับก็ <laughs> ครับผม อันนี้บ้านนะครับ
ได้ เตรียมตัวแล้ว
อันนี้เราจะพักโรงแรมที่ ที่อันนี้ร้านเจ้าดอย
อยาก
เจ้าดอย
ผู้หนีนะนะ
ลง ห้องน้ำห้าบาทนะครับ
เรื่องการ
ร้านแม่เรา
เป็น ให้มันเป็นแบบ
อ๋ออันนี้ร้าน ร้านแม่เรานะครับ ร้านแม่เรา ร้านของฝากครับ
น่ารักที่สุดเลย
อันนี้ ครึ่งทาง ครึ่งทาง โอ้ ถึงครึ่งทางแล้วครับ เราจะแวะที่ไหนกันครับ ไปดูกันครับ ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางระหว่างอำเภอแม่แตง กับอ่าอำเภอปายนะครับ ครึ่งทางครับ ประมาณ สี่สิบ โลนะครับ จากจุดนั้น นะครับ ตอนนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ อ่า แต่ทางมีอะไรบ้าง โอ้ อีกหลายจุดครับ เต็มเลยครับ แม่ฮ่องสอน หนึ่งร้อยหกสิบสอง โลครับ จากนี้ไปนะครับ แม่สีแดง สามร้อยยี่สิบเจ็ด โลครับ ครับก็มาดูอยู่ข้างทางนะครับ เป็นป่า ป่าทึบนะครับ ร้านอาหาร หมายเลขเก้าใช่ไหม ไม่เนื้อบาร์ นายบาร์ ขายกลางคืนมั้งนะครับ อ่า โอเคมา ตอนนี้ เจ็ดร้อยหกสิบสอง โค้งแล้วครับ จากที่นี่ถึงปาย เจ็ดร้อยหกสิบสอง โค้งนะครับ โอเคมา ครับเหลือเจ็ดร้อยหกสิบสอง โค้งครับ แต่เราไม่แวะปาย จะผ่านปายไปแม่ฮ่องสอนนะครับ